ก็สวัสดีทุกคนเลิกกันนะวันนี้เนี่ยมาอยู่ในเกม Battle of Warship นะ เป็นเกมฟรีครับ แน่นอนครับถ้าเป็นเกมฟรีนะ มันก็ต้องเติมอย่างแน่นอนนะแต่ ทุนเยอะผมทุนเยอะนะ ผมมีเรือเยอะมากครับ วิทเวทเราวันนี้เนี่ยผมจะมาสุ่มกาชานะครับเนี่ย เอาละสุ่มนะครับ สุ่มครับสุ่ม เกลือ อันนี้ต้องสุ่มแค่สองรอบก็พอนะไม่อันนี้ของจริงครับเนี่ยกล่องทองครับ หลังทองเอ้ยคอนเทนเนอร์ทอง เจนดันนี่คอนเทนเนอร์พรีเมียมเอาแค่พรีเมียมก็พอ เอาช่างมันเถอะครับ ผมเกลืออยู่แล้วบอกเลย วันนี้เนี่ย ผมจะมาเล่นไอเรือ เอช สี่หนึ่ง นะครับนี่ โอ้ยังไม่ได้อัพเลยวะ อัพก่อนแล้วกัน ผมยังไม่ได้ชาร์จโฮสไม่อืมไม่ดีกว่า ผมจะมารีวิวยามาโต้ดีกว่านะ ซึ่งผมอัดไปหลายรอบแล้วนะแต่ทั้งพื้นที่เต็มทั้ง อัดลงคลิปไม่ได้นะ ปัญหา เน็ตมันเออ การไฟฟ้าดับนะไฟฟ้าดับ การไฟฟ้าสุรินทร์ห่วยแตกมากครับ ทำให้เน็ตเออเลยครับ เนี่ย จากสามขีดเนี่ยกลายเป็น เอ้ยไม่ใช่สิ สองขีดเนี่ยกลายเหลือ มันกลายเป็น เหลืออยู่ หนึ่งแล้วเนี่ย ไปแปดสิ จากแปดกลายเป็นเหลือสี่ครับหายไปครึ่งหนึ่ง ผมไม่รู้ ให้เป็นให้เป็นเพราะอะไรนะ แต่ผมขอเดาว่ามันเกิดจากการไฟฟ้านะ อัดทีนี้รวนแล้วโทรศัพท์รวน นี่เป็นเรือยามาโต้สินะ อืมใช่ไหม ไม่ยามาโต้ก็มุซาชิอ่ะ มุซาชิอ่ะมุซาชิโอ้โหเพื่อนมัน ท้องเรือเรากว้างกว่านะ เนี่ยต้องกะประมาณนี้ถึงจะโดนเนี่ยโอ้ โอเคประมาณนี้ถึงจะโดน จริงไม่ต้องกะก็ได้นะ แต่ถ้ากะมันจะโดนร้อยเปอร์เซ็นต์กว่าอันนี้ มันเนี่ย ต้องดักหน้าประมาณ โดนข้างเต็มเต็มครับ ไฟไฟลุกอะไฟลุกอะกดปุ่ม อาร์ แป๊บเดียวนะหายเลย ไฟลุกเลยไม่น่าไฟลุกแล้ว ไฟฉันก็ลุกโอ้โหมันอะไรขนาดนั้นมันนั่นนะ เกลียดไฟลุกมาก มันสร้าง damage เกินอะ แบบขนาดยังใช้ถังดับเพลิงอยู่อะ ซ่อมก่อนถังดับเพลิงต้องรอห้าสิบกว่าวิ แล้วเลือกอือหือ กระป๋องมาครับ ในชีวิตจริงอ่ะโดนระเบิดไปตั้งร้อยลูกไม่เห็นเป็นไร วันในเกมนี่อืม เฮ้ยโจ๊กครับ สเตาปิโดไม่กี่ลูก ผิดหวัง นี่ ไปเล่นเรือแฝดดีกว่าชินาโนะเนี่ย ไม่สิเล่นเรือเครื่องบินไม่ค่อยเก่งครับผม นำมาเล่นแซนดิโก้ดีกว่านะโอเค มาเลยครับ ผมไม่ใส่ลายนะมัน มันไม่สวย ผมจะใส่ลายให้มันดูเท่ มันก็ขัดใจอยู่เลย ที่เห็นเนี่ยเนี่ย อันนี้มันคุ้นๆใช่ไหมครับใช่ครับ มันใช้เป็นป้อมปืนรองของ เรือ มิสซูรี เป็นเรือชั้นไอโอวาครับ เอามาติดเป็น ปืนให้ปืนหลักให้กับเรือพิฆาตนะครับ โอเคเอทาโกชินาโนะเจอประจำเลยวะ ชินาโนะเนี่ย เป็นเรือแฝดนะชินาโนะเนี่ย ปลาปลาเค็มเนี่ย ตอร์ปิโดโหลดช้ากว่าเพียวพิษอีก ตอร์ปิโดมันโหลดช้ากว่าเพียวพิษครับเพียวพิษเนี่ยโหลด เร็วมากอ่ะ โอเค มา เริ่มเลย เร่งเครื่องเดี๋ยวกำลังครับห้าสิบเลย เดินทางสู่ห้าสิบกิโลครับ เมตรต่อชั่วโมงครับไป เร่งเครื่องครับ รู้สึกมันเร็วเท่ายามาโต้เลยวะ เอาแล้วครับปืนปืนมันดุครับปืนมันดุ เลี้ยวกันเลี้ยวกัน หลบตอร์ปิโดได้เร็วครับเรือพิฆาตเนี่ยหลบตอร์ปิโดได้เร็วครับ โอ้โห ถึงจะหลบเร็วก็ไม่ได้ว่าจะหลบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ บางทีก็ยังโดนมาเลยถึงนัดเนี่ย เปิดแอร์คาร์เตอร์โอ้โห เรือที่ดีที่สุดอย่างนั้นเลย เจ้าน่ะคิดผิดแล้วที่มาสู้กับข้า ปืนเจ้ามันเบาจะตาย เรือนี้ปืนเบาครับ แต่ปืนมันเยอะครับถึงปืนมันจะเบาแต่ปืนมันเยอะครับ ป้อมละสี่ปืนได้ครับ ไม่เหมือนเรือปกติที่ติดสองปืนถึงสามปืนนะอันนี้มันติดสี่ปืนเลย เรือฝรั่งเศสนะ เครื่องบินน่าจะใช้เป็นเครื่องบินของเยอรมันนะ เพราะอันนี้น่าจะอยู่ กับช่วงสงบศึกกับเยอรมันนะ ยิงยิง โอเคต้องจมมันให้ได้โอเค ลงไปแล้ว ชินาโน่ครับ ชินาโน่อากาศครับมันไม่มีปืนครับ แต่มันมีเครื่องบินครับเครื่องบินนี่อันตรายเลย โคตรอันตรายเครื่องบิน เราไม่มีเครื่องบินเครื่องกันนะ ต้องยิงครับต้องยิงให้ทะลุ เอ พี มันกากว่ะเอา เอช อี ไป เร็ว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 รถรถรถโอเคยิง ลมแป๊บ ยิง เฮ้ย รถรถรถเอากดผิดกดผิด ยิงยิง เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เป็นเรือเอทาโก้เป็นเรือพิฆาตเนี่ย เอทาโก้เป็นเรือพิฆาตเลย หรือว่าเป็นเรือจันบานซะอีก จมมันเพื่อน โอเคนะวุฒไซมอน โอเคแอซิด ใครมันช่วยยิงวะ เรือพิฆาต หืม ขนาดจมแล้วยังมีพิษสงต่ออีกนะ เอาแล้วไงโอ้โหเพื่อนกระจายครับ เอาแล้วไง สวยขนาดแท้ครับ ฝั่งเรายังเหลือมิดเวย์เป็นเรือขนเครื่องบินครับ โอ้โห เฮ้ยเอ้ยทำไมเลือดมันไหลหัวหัววะ โหเวแล้วมันโดน อะไรยิงวะ โอ้ยโก้ยิงวะเห็นน่าจะโดนเอทาโก้ยิงนะ โอ้โหเสียไปแล้ว หนึ่งลำ มิดเวย์ โอเค อันตรายนะมิดเวย์เนี่ย มิดเวย์จมไปแล้ว นั้น อันตรายนะ ไม่มีเครื่องบินสนับสนุนเขาด้วย ไม่มีเครื่องบินคอยสนับสนุนนะโอเค ไม่มีเครื่องบินคอยสนับสนุน มุซาชิหนีมาทำไมอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ติดธงสวีเดนเลย มันอันตรายขนาดไหน มุซาชิมาช่วยหน่อยสิ นี่ทำไมโอ้โหเห็นละ โอเคเร่งเครื่องลงลังครับ พร้อมประจันบานครับ ทุกเรือทุกคนพร้อมประจันบาน เตรียมตอร์ปิโดเตรียมอาวุธทุกอย่างให้พร้อม เราถูกยิง โดนเต็มเต็ม เหมือนยิงสวนกลับได้เลยเนี่ย อีกก็ยิงสวนได้อีก ก็ บรรจุไปเลยเอาติดภูเขาอีก แบบยิงสูงขึ้นอีกได้ไหมเนี่ยก็ยิงสูงขึ้นอีกมันก็ไม่โดนนะสิ ทฤษฎีนี้มันจะโดนไหมวะ ยิงสูงขึ้นสูงหน่อยแล้วกัน เออ ติดภูเขาถึงจะยิงสูงก็ติดภูเขาอ่ะ นี่ เป็นไร ปักปักปัก มันจงไปจงไป จงลูกปืนจงลูกปืน ปักเคนอาวุธใส่ ปักเคน รำคาญเสียงอ่ะ จะปล่อยอะไรนักหนา เรียก เรียก เสียงกลับไป จมมันจมมันตอร์ปิโดของข้า เอาเออโดนโดนอยู่โอเค แบบสองเลยไม่เสีย โจมไปเลยเรือของข้า ไฟลุกท่วมนะครับโอเค ไปดูเรือมุซาชิก่อนนะกำลังเปิดฉากยิงอย่างกล้าหาญนะ อยู่ไกลขนาดนี้ยิงโดนเนี่ย โอ้โหโหอาวุธถล่มลงมาที่เรือมุซาชิเยอะ เรือมุซาชินี่เกรียมนะครับไม่เกรียมนะ หลบได้ไหมหลบได้ไหมโอ้โดนหนึ่งนัดครับ จังหวะนี้มุซาชิจะเป็นยังไงหรือเปล่านะ โอ้มุซาชินะ จังหวะนี้มุซาชิหันปืนมาครับ จังหวะนี้เอ้ยไปนะ ตามติดกระสุนมาครับ กระสุนมันเร็วกว่าคนอีกเลย ตอร์ปิโดวิ่งไปแล้วจะโดนหรือไม่ ไม่โดนนะ โดนหลวงดีพอสมควรนะ เกือบจะโดนแล้วแต่ก็ไม่โดนนะ อาวุธทุกชนิดนะประเคนลงมานะ อันนี้ไปหลบหลังภูเขานะออกกัน น่าจะ เชียร์ได้อยู่นะแต่ไม่เชียร์นะ โอเค ก็ จบไปแล้วนะสำหรับเรือสเลโก้นะ จะเล่นแค่ตาเดียวพอนะเพราะว่าพื้นที่มันจะเต็มนะ แล้วแบบเน็ตผมก็กากด้วยนะเพราะไฟดับนะครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะมาเล่น ยามาโตะนะแต่วิธีเล่นเนี่ยมันก็อาจจะ เออหน่อยนะเพราะว่าผมเล่น พวกเรือจันบาน ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ โอเคนะ ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ